สายคันเร่งแตกนะครับ สายคันเร่งแตก เขาจะเอาเหล็กพับสายคันเร่งเขาจะเอาเหล็กม้วนพับมันนะครับแล้วก็เอาพลาสติกหุ้มพอใช้ หลายปีมันจะแตกครับ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนก็ได้ ไม่เปลี่ยนก็ได้ก็ นี่ครับ สายคันเร่ง สายคันเร่งแตก พลาสติกลอกออกหมดแล้ว แต่ยังไม่เปลี่ยนแตก ก็เอามันเครื่องหยอดเลยครับ มันเครื่องใหม่นะ มันเครื่องใหม่นะครับอย่าเอาน้ำมันเครื่องเก่า มันเครื่องเก่ามันจะดำนะ มันก็จะเข้าไปนะครับมันจะเข้าไป ซึมเข้าไปนะครับสเปรย์อย่าใช้นะครับสะอาดเกินแห้งเกินนะครับใช่ สเปรย์สะอาดเกินแห้งเกินนะครับถ้าสเปรย์ไปฉีดกุญแจบ้านกุญแจฝาน้ำมันสามวันแห้งสะอาดเกินพังครับ ลิ้นเลินยอดได้หมดนะครับสเปรย์ห้ามฉีดนะครับ ฉีดไปสามวันลิ้นแห้งนะครับลิ้นตายพัง กุญแจบ้านกุญแจรถ แจฝาถังน้ำมันพังสะอาดเกินครับ หยอดได้หมด อะไรที่ ไอ้พวกแบตเตอรี่กัดนะกัดนี่ก็หยอดได้หมดนะ ถ้าไม่หยอดก็กัดเหล็กครับเป็นอากาศกดนะ ถ้าลงเครื่องแก๊สสีนี่หยอดได้หมด น้ำไอน้ำกรด